สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k Diy ด้วยนะครับวันนี้นะฮะเราอยู่กันในเกมผีถุงปุ๋ยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมมันเป็นถุงปุ๋ยที่มีข้าวสีแดงๆบอกเลยมันเป็นข้าวหมูแดงนั่นเองท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปตามล่าหาไดอารี่นะครับท่านผู้ชมจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย โอเค มันก็เหมือนกับทุกตอนแหละครับเฮ้ยเกมนี้ผมเคยเล่นไปแล้วนะ แต่ว่าเอาเป็น EP ไม่ใช่ EP นะ เอาเป็นด่านแรกแล้วก็จบไปเลยครับท่านผู้ชม ผมเคยเล่นไปแล้วแหละ เท่าที่จำได้นะดูดิ เราก็แค่ตามล่าหาไดอารี่เหมือนเดิมทั้งหมด 6 อันครับ อันนี้ง่ายหน่อยนะ ความเดิมตอนที่แล้วนั่นไอ้ผีถุงเท้านั่นเนี่ย มันหาของยากมากเลยผมหาได้ 9 อันแล้วแต่ว่ามันหายอันหนึ่งเดินหาแทบครับ หลังไมค์นี่ผมลองหาดูอีกทีก็หาไม่เจอนะครับท่านผู้ชม แล้วมาดูคราวนี้กันนะครับ ว่าผมจะหาได้หรือเปล่านะครับไดอารี่แค่ 6 อันเองนะ มัน easy กว่าเดิม แต่ผมยังไม่เจอผีบ้านนั่นเลยนะ มันอยู่ที่ไหนนะ ตามต้นไม้มันอาจจะมีครับแบบ โอ้ my god ถุงปุ๋ยของแท้เมื่อกี้นู่นไงครับ สีขาว จะไปหาไดอารี่ก่อนนะครับ บรรยากาศโคตรเอา หมายถึงมันสว่างอย่างเงี้ย ถามให้มืดจริงดิทำไมมันสว่างขนาดนั้น แล้วมันจะน่ากลัวตรงไหน ชอบบรรยากาศเสียงจิ้งหรีดมันร้องมากเลยนะ บวกกับฝีเท้า โอ้ my god ก็แค่หลบหน้ามันครับท่านผู้ชม เอ๊ะตามโขดหิน ต้องเดินอ้อมดูนะ บางครั้งแม่งซ่อนดี นี่ไม่มีแล้วครับ ต้นไม้อะไรใหญ่มากเลยครับ มันอาจจะมีซ่อนก็เป็นได้นะ โอ้ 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 นั่น อยู่ในถุงปุ๋ย คงร้อนสินะ บางครั้งไม่อยู่ตามต้นไม้นะครับ นู่นไง เหมือนกับต้นนั้นน่ะ 3แล้วนะ เลยแค่3อันเท่านั้นครับ จะออกไปจากที่นี่ได้แบบ easy เอ้ย บ้า เฝ้าเลยนี่หว่าไอ้เหี้ยเฝ้าเลยครับ แป๊บหนึ่ง เดิม ยังอยู่อีก นี่ก็เฝ้าอย่างเดียว อย่าบอกนะ พอหยิบปั๊บโผล่ปุ๊บ นั่นแหละ เหลือ2ชิ้นแค่นั้น easy จัดจัด โอ้ ผีบ้าผีบออะไรวะ jump scare ลองมาดูมุมนี้ครับ เหมือนยังไม่เดินมาหรือเปล่า เดินมาแล้วแหละ แต่มันก็ไม่มีอะไรครับ ต้นไม้ต้นนี้ผมจำได้นะ แต่ว่า มันอาจจะอยู่ประมาณกลางๆก็เป็นได้นะครับ ประมาณเนี้ย แต่ตรงนี้มาแล้วชาเมื่อกี้ ก็เป็นได้นะ นู่น เห็นขาวๆที่นู่นครับ จีบเลยหยิบ เลยแค่อันเดียวครับท่านผู้ชม ต้องสแกนหาไกลๆเลยนะ เกมนี้ตอนผมเล่นแรกๆเลยนะ แบบว่าแคสเกมเนี้ย เรื่องแรกเลยนะเท่าที่จำได้แต่นานมากแล้วครับ ไม่รู้ว่าลบหรือว่ายังอยู่ไหมไม่แน่ใจนะครับ บางครั้งเนี่ยไดอารี่ไม่อยู่ข้างนอกนู้นครับ เอาไม่ได้ ก็เลยไม่ลง โอ้ ถุงปุ๋ย อะไรวะเนี่ยแดงๆอ่ะ แปลกๆโอ้โห ข้างบนเขาไม่โคตรน่ากลัวเลย แอบดูครับเมื่อกี้ มีการแอบมองนี่นะ หลังนี้มีปะเนี่ย ลองดูก่อนครับ ไม่มี โอ้ เอ๊ะ อยู่ที่ไหนกันนะ เราน่าจะกดวิ่งได้เลยนะ มันจะได้ง่าย ผมจะได้วิ่งสปีด เหมือนผียายสปีด หนีไปแล้วครับ ขวางอย่างเดียว หลังต้นไม้นี่มีปะวะ ต้นอะไรท่านผู้ชม ต้นม้าลายเหรอ ดูเป็นลาย โอ้ยโผล่ กล้วยยังไม่สุกด้วย หรือว่าสุกแล้ววะ กล้วยสุกแล้วนะ นู้นเอาไม่ใช่ครับ โผล่อย่างเดียว โอ้ โอ้ my god แล้วไม่ยอมไปด้วยนะ นั่นไงใช่ไหมน่ะ แหมถึงว่าทำไมมายืนเฝ้า โอเคท่านผู้ชมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามให้ผมด้วยครับ จะได้ไม่พลาดเกมใหม่ๆ วันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ